ที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องติดใจมาชวนผม We want to know about paradise. It's time is really hard to find. Sunshine is brighting all the time at เกาะสมุยนะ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  เป็นแค่เพียงเกาะหนึ่งอยู่เคียงน้ำขวานทะเลอ่าวไทยหาดทรายก็สวยไม่เป็นรองใครเกาะบ้านผม มีก็เพียงต้นพร้าวและลิงทับมนที่สนว่องไวแต่ลิงบ้านผมมันดังกว่าใครเรื่องขึ้นพร้าว แต่ทำให้ใครต่อใครจึงอยากให้ผมพาไป นี่มันมีดีอะไรที่บ้านผม นะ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 ที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องติดใจมาชวนผม We want to know about paradise. It's time is really hard to find. Sunshine is brighting all the time at เกาะสมุยนะนะนะ ก็เป็นแค่เพียงเกาะหนึ่งอยู่ไกลพ้นท้องทะเลออกไปแต่มีผู้คนที่มีน้ำใจจนเปี่ยมล้นล้นล้น คนไทยคนฝรั่งอยากไปบนเกาะทุกแห่งทุกคนก็ตกลงพาไปทุกคนให้สมใจ ทำให้ใครต่อใครจึงอยากให้ผม
พี่ครับนี่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
เขาคิชิกุ
มาถึงแล้วมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเนี่ย
โอ้เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
คุณจะขึ้นหรือคุณจะกลับบ้านในใจ
ไม่รู้ถามเพื่อนถามเพื่อน
ถามพี่เอิร์ธดีกว่าครับพี่เอิร์ธตอนนี้อยากกลับบ้านหรือจะขึ้นเขาชิกูครับ
ขึ้นครับ
ขึ้นเหรอ
ขึ้นหาแม่งไอ้สัส
เยอะ นี่ขึ้นเหรอแม่งเหรอ แล้วคุณนะครับ
เหนื่อยแล้ว
อยากกลับบ้านไหมตอนนี้อยาก
ต้องไปทำงานไม่อยากกลับบ้านแต่อยากไปทำงานอ่ะ เมื่อกี้โดนน้าด่าด้วย คิดเอาอ่ะ
อ๋อ
โอ้น้ากูด่าซะเละเลย
จริงอ่ะพี่อาร์มครับ ขานี้ว่าไงเนี่ย
พี่ยามปวดหัวอยู่
ขานี้อยากกลับบ้านหรือจะขึ้นเขาเนี่ย เนี่ยพี่ต้าครับไปอยู่กับเมีย ในที่ร้านหนังเนี่ยอยู่ที่ร้านขายของเนี่ยอยู่กับเมียเนี่ย
อ้าว
พี่ต้าอยู่กับเมีย นี่ครับแฟนเรา
คนเดียวครับ
นี่ครับ
มาคนเดียวครับมาคนเดียว
คนเดียวบ้าอะไรเนี่ย
เดี๋ยวมีหลักฐานเนี่ย
นี่ไงครับ เมื่อคืนนี้อยู่ด้วยกันทั้งคืนนะครับ จบแล้วเนี่ยหลักฐานเนี่ย นี่ครับซูมแอปด้วยสิ น่ารักมากครับแฟนตา
เดินดูของฝากกู
โอเค เราจะไปดูของฝากกันนะครับ อ่ะ เดินนำเที่ยวดีเดินนำเที่ยวดี เดินนำเที่ยวดี
เดินแล้วคนมันไปไม่เยอะ รอยปื้มอ่ะเราปื้ม
นี่ครับตัวเขาชีกูดเรา
อ้าวตัวเปิด
คนเยอะแยะมากมายนะครับ ผู้คนหลั่งไหลมาทำบุญกัน เขาเชื่อกันว่านะครับมาเขาชีกูดขอพรได้หนึ่งอย่างนะครับ เราจะประสบความสำเร็จ ใครไปถึงเขตผ้าแดงได้ก็จะ มีบุญมากเลยนะครับ
เอารถไป ทำงาน
นะครับพี่เปิ้ม อยากขึ้นเขาเหรอ ตอนนี้กำลังสับสนวุ่นวายครับบางคนก็อยากกลับบ้านนะครับ บางคนก็อยากขึ้นเขา
นัดทุกวัน ไปนะ
ไปมาขึ้นเขาที่กูกัน ความสูงก็ 30,000 กว่าเมตรจากระดับน้ำทะเล ทีมงานหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย เหลือเราคนเดียวครับเราจะเดินขึ้นกันก็เที่ยง50เรามาได้ประมาณ10 โลละ เหลืออีก10 โล ดูจะเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยมาก ไอ้ต้ามานั่งรถขึ้นไปแม่งเอาเปรียบเพื่อน เพื่อนเดินอ่ะ เดี๋ยวเดินต่อเจอกัน ส่วนใหญ่ต้นไม้ของที่นี่นะครับจะเป็นพวกไม้ยืนต้น เป็นต้นขนาดใหญ่แล้วก็มี นี่คือลำต้นเกาะนะครับเป็นพวก เกาะเข้าไปเรื่อยนะ แถวนี้วังเวงเนาะน่ากลัว มากันสองคน นี่นะครับเราก็มาเจอลำต้นเลื้อยเถาวัลย์ครับจะเลื้อยพันไปเรื่อยนะครับ ไปต่อเยอะเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าไปขออะไรบนเขาคิชฌกูฏอ่ะจะได้ปีนี้เราขออะไรดีเกรดสี่ชีวะก็พอเนาะ
สำหรับเพื่อนๆที่กลับไปแล้วนะครับ งั้นขออะไร เขาญี่ปุ่นเขาให้ขอได้ใช่ป่ะบนอ่ะ ขอให้เราเป็นเพื่อนกันตลอดไป จุดหมายปลายทางไม่สำคัญเท่ากับ
แค่ร่วมทาง
สวัสดีครับ ไอที่มันพูดว่าผมขึ้นรถไปครับ ผมไม่ได้ขึ้นครับ ผมขึ้นไปก่อนมันครับ ดูเหงื่อมันเยอะกว่ามันอีกครับ
ตอแหล
ผมพูดทำไมเนี่ย
ไม้พุ่มแล้ว จะเป็นพุ่มแบบนี้ต้นเล็กๆต้นไม่โตเหมือนไม้ยืนต้น นี่ไม้ยืนต้นครับ แต่ยังเล็กอยู่
เราไปดูไม้ยืนต้นที่ใหญ่กันแล้วกัน
เดี๋ยวเรามาแล้วครับเพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ยน้ำป่าจะมา น้ำมาเราก็ตัวใครตัวมันนะครับ
น้ำมา
อยู่ขวาได้แล้วแม่ ตามมา โอ้ นี่เป็น ลำต้น ที่เปลี่ยนแปลงไปทำตามหน้าที่พิเศษคือเปลี่ยนเป็นหนาม
หนาม ซูมหนามครับ พวกนี้เนี่ย
โอ้โห คนนี้เขาคนดีจริงๆครับ
ขยะนะครับ
เขาเก็บขยะใส่ถุงครับ
ในป่าครับ ต้องทิ้งครับ
คนเที่ยวที่ดีต้องช่วยอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ เอาคนนั้นใครครับ ไม่รู้จักครับ มันทิ้งเองนะครับ ที่มันเก็บอะครับ
มันทิ้งครับ
มันทิ้งครับ
ตอนนี้เวลาบ่าย 3:12 นาทีครับ เราได้ถึงเขาคิชฌกูฏแล้ว
นี่ครับก็เห็นรอยพระพุทธบาทอยู่ข้างหลัง คนเยอะมาก ร้อนด้วย พอละ วันนี้ก็หมดเวลาของเราแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า แค่นี้
วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ไม่มีวันไหนไม่